เอาครับก็ปิดการขาย อีกหนึ่งคันนะครับกับ rx8 สวยมากนะครับ ก็ คันนี้บริการสไลด์ส่งให้นะครับ นี่ปลายทางขอนแก่น นะครับ ขอบคุณคุณพัดด้วยนะครับนี่ไม่มี เวลามานะครับแล้วก็ไม่สะดวกมานะครับก็ทางเราจะมีบริการสไลด์ส่งให้นะครับนี่ คุณพัดก็น่ารักมากๆเลยนะครับที่ ไม่ได้ดูรถตัวจริงเลยนะครับ ไม่ดูรถตัวจริงเลยนะครับก็วิดีโอคอลมา สนใจนะครับถูกใจ นะครับถูกใจ จบนะครับโอนเงินมาเต็มจำนวนนะครับก็ ทางเราก็จะสไลด์ส่งให้ ถึงที่แน่นอนนะครับถึงที่แน่นอนเลยครับ ตอนนี้ก็นี่ซีวาโคนะถนนย่นนะครับมี2คัน มี2คันนะ ก็ฝากพี่อาร์ตนะครับฝากพี่อาร์ตรถสไลด์ด้วยนะครับ ฝากดูแลด้วยนะให้ ลูกค้านะครับ โอเคนี่ก็มีเข้ามาใหม่ นะเข้ามาใหม่นะครับ BMW 520D นะครับเครื่องดีเซลนะครับ สีดำสวยๆนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เนียนมากนะครับคันนี้เป็น E60 นะครับ เปิดไว้ 339,000 บาทนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็กำลังขัดเคลือบสีอยู่นะครับเพื่อนๆใครสนใจนะ เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกด้วยนะครับสีดำสวยๆแบบนี้ นะครับ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ RX-7 นะครับ2โรเตอร์นะครับบิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วคันนี้เปิดไว้ 2,490,000 บาทนะครับแล้วก็มี370นะครับ2คัน สวยๆแบบนี้เลย ก็ ใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับเรายินดีนะครับยินดีทุกกรณีนะครับไม่มีเวลามาไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับ ยินดีสไลด์ส่งให้ ทั่วประเทศนะครับส่งให้ทั่วประเทศนะครับเพียงแค่ลูกค้าโอนเงินมาเต็มจำนวนนะครับเราก็ยินดีสไลด์ส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับหรือกรณีที่ ลูกค้าอยากขายรถนะครับอยากปล่อยรถ นะครับไม่มีเวลามา ส่งรูปนะครับ ส่งรูปรายละเอียดมาได้นะครับ กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ สนใจซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับ 099 456 2455 นะครับ K-OS ครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรต่อก็ รอติดตามเอาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ